เปิดประเดิมความมันกับเพลงใหม่ล่าสุดอย่าง Go Crazy ที่ทำเอาบรรดา Hot Taste ทั้งหลายอยู่ไม่ติดเก้าอี้เลยแหละค่ะสำหรับบรรยากาศคอนเสิร์ต 2PM World Tour Go Crazy in Bangkok ของไอดอลสัตว์ป่าแห่งวงการ K-POP 2PM ได้แก่นิชคุณ แท็กยอน อูยอง จุนเค จุนโฮ และชานซอง ที่เดินทางกลับมาเยือนประเทศไทยอีกครั้งในรอบ 1 ปี 6 เดือนนับจากคอนเสิร์ต 2013 2PM Live Tour in Bangkok What Time Is It เมื่อเดือนเมษายนปีก่อน และถ้าไม่รวมเกาหลีก็นับว่าประเทศไทยเป็นสถานีแรกที่ได้สัมผัส World Tour สุดอลังการครั้งนี้อีกด้วย นอกจากจะนำเพลงใหม่มาเสิร์ฟแล้ว พวกเขาก็ไม่พลาดที่จะหยิบเพลงฮิตอย่าง Without You ไปเพิ่มดีกรีความสนุกอีกด้วยค่ะ และเพิ่มความมันแบบพุ่งพรวดขึ้นไปอีกกับเพลง 10 out of 10 ที่ทำเอาพลพรรคคนรัก 2PM ถึงกับพาโรคหอบกลับบ้านกันเลยทีเดียว งานนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าสมการรอคอยจริงๆค่ะ